พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าพระองค์บริสุทธิ์มีพระกรุณาดังห่วงมหันนพ โยจันตสุทธภรายานะโลจาโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐบริสุทธิ์ถึงที่สุด โลกัสสะปะโปปะกิริสาคาตะโก พระองค์ฆ่าเสียซึ่งบาปและโอปากิเลส
ของโลก
วันทามิพุทธังอหามาทะเลนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพ
เพื่อเพื่อ
ธัมโมปฏิโปวิยาตัสสะสตุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างหุ่งเฮืองเปรียบดวง
ปาที
โยมัคคาปะกามาตาเพทพินาโก จำเนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตตโลโย
ตถา
ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น วันทามิ
ธัมมัง
อหามาทะเลนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเพื่อเพื่อ สังโฆสุขิตาพยาติคิตาสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทินทาสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคต
ผู้ใด
โลลปะหิโนอริโยสุเมธาโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอหามาทะเล
นาตัง ข้าพเจ้า
ไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเพื่อเพื่อ อิเจวะเมกันตาภิปุสนายกังวัตุตายัง
วันทายตา
ภิสังคตังปุญญังมยยังมะมาสัพพุปัทวา
โหนตุเว
ตัสสะปะภาวสิติยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัย
อันควรบูชาอย่างยิ่งโดยส่วนเดียว
ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี่ขออุปัทวะทั้งหลายอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย
ด้วยอำนาจ
ความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทาตถาคโตโลเกอุปโน พระตถาคตเจ้านั้นเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปสามิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน
สัมโพธาคามิ
สุขตปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตทรงประกาศ มะยันตังธัมมังสุตวาเอวังสนามะ พวกเขาทั้งหลายเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า สาติปีทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์สลาปีทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มารานัมปีทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกะปริเทวะทุกขาโทมานัสสุปายาสปีทุกขาแม้ความโศกเศร้าความร้องไห้ห้ามไห้
ความบ่สบายกาย
ความบ่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ปิเยเหสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งบ่เป็นที่ฮักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยเหวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่ฮักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยัมปิสังนาลาภติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังคิเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์สยาทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือโลโปปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทาน
ขันโท
ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญโยปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขาโรปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริญญายะเพื่อให้สาวกกำหนดหอผู้อุปทาน ทาลามโนโสภาคาวาจึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังพระอุรังสาวเกวินีติ ย่อมทรงแนะนำพระสาวกทั้งหลายอย่างนี้เป็นส่วนหลาย เอวังภะคะจาปานัสสะภะคะวะโต
สาวเกสุอนุส
สนิภาหุลปวัตตติอันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในพระสาวก ส่วนหลายมีส่วนคือการแจกแจงอย่างนี้ว่าโลปังอนิจจังรูปบ่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนา สัญญาอนิจจาสัญญาบ่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารบ่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณบ่เที่ยงรูปังอนัตตารูปบ่แม่นตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนา
บ่แม่นตัวตน
สัญญาอนัตตาสัญญาบ่แม่นตัวตนสังขาราอนัตตาสังขาร
บ่แม่นตัวตน
วิญญาณังอนัตตาวิญญาณบ่แม่นตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงบ่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงบ่แม่นตัวตนดังนี้ เตมายังโอตินามหะพวกเฮาทั้งหลายเป็นผู้ถือครอบงำแล้วชาติยาโดยความ
เกิด
สาลามาลาเนนะโดยความแก่และความตายโสเกเหปาริเทเวเหโทเคเหโทมานัสเส
อุ
ปัญญาเสเหโดยความโศกเศร้าความห้องไห้หามไห้
ความบ่สบายกาย
ความบ่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายทุกโคตินาเป็นผู้ถือความทุกข์อย่างลงแล้วทุกขาปเรตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าอเปวนามิมัสสะเกวรัสสะทุกขังคันทัสสะ กิริยาปัญญาเยทติเหตุอย่างใดการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งหมดนี้จะปรากฏสัจแจ้งแก่เฮาได้ จิระปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตัง
โอทิสะอะระ
หันตังสัมมาสัมพุทธังเฮาทั้งหลายอุทิศสะพอพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้ไกล
จากกิเลสตัดสะโหสอบได้โดยพระองค์เองถึงปรินิพพานโดนแล้ว
พระองค์นั้นสัทธา
อาคารสมาอานาคาริยังปปสิตา เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเฮือนบ่เกี่ยวข้องด้วยเฮือนแล้ว ตัสมิงภาควติพรหมจาริยัง
จาระมะ
พระเพิดอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขุนังสิกขาชีวสมาปนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกขุทั้งหลาย ตังโนพมจาริยัง
อิมาสะ
เกวารัสสะทุกขาคันทัสสะอันตกิริยา
ยังสังวัต
ตตุขอให้พรหมจรรย์ของเฮาทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่แห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด